สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้พบกับคุณครูสิริลักษณ์นามนวล วันนี้ก็จะเรียนเรื่องการอ่านเลขไทย หนึ่งถึงเก้า ในอดีตเป็น ชั่วโมงที่สองนะคะ ชั่วโมงที่แล้วก็เรียนไปแล้วนะคะ ทีนี้มาทบทวนกันนะคะ หนึ่ง อ่านว่าเอก สองโท สามตรี สี่จัตวา ห้าเบญจะ หกอ่านได้สามแบบฉอ ช่อฉะ เจ็ดก็อ่านได้สามแบบนะคะสัปตะ สัต สัตตะ แปดอัด เก้านกนะคะ อ่านกันได้ไหมเอ่ย คงจะอ่านกันได้นะคะ ชั่วโมงที่แล้ว ได้มอบหมายงานก็คือหนึ่งคัดเลขไทยตามแบบ สองก็คือฝึกอ่าน วันนี้ก็จะต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปอ่านเลขไทยในอดีต นะคะส่งคุณครู โดยในคลิปจะต้องแนะนำตัวเองก่อนว่าสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอ่าแล้วก็อ่านได้เลยนะคะคุณครูจะได้เช็คได้ว่าเป็นคลิปของใครนะคะ ยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะ อ่าละ สำหรับวันนี้ ก็ จบเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมอัดคลิปส่งคุณครูนะคะสวัสดีค่ะ